สถาปัตยกรรมไม้ขนาดมหึมาหลังนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยภูมิปัญญาของชนชาติใด หรือด้วยวิสัยทัศน์ทางการค้าอันยิ่งใหญ่ของใครกัน ที่เล็งเห็นว่าผืนดินแห่งนี้คือแหล่งกำเนิดทองคำสีเหลืองอร่ามแห่งแดนอีสาน ณ ที่แห่งนี้เปรียบดั่งยุ้งฉางแห่งความมั่งคั่งของสองแผ่นดิน คือจุดบรรจบของหยาดเหงื่อชาวนาไทย และวิสัยทัศน์ของพ่อค้าชาวจีน และคือประจักษ์พยานแห่งยุคทองของการค้าข้าว ที่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเสียงหวูดรถไฟ ฉางข้าวโบราณร้อยปีไทยจีน ณ ด้านหลังสถานีรถไฟบ้านแสลงพัน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ คือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษก่อน เมื่อเส้นทางรถไฟได้ถือกำเนิดขึ้น พ่อค้าชาวจีนผู้มองการไกลได้เดินทางมาตั้งถิ่นฐานณจุดยุทธศาสตร์แห่งนี้ พวกเขาสร้างฉางข้าวขนาดมหึมาขึ้น เพื่อรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวบ้านในท้องถิ่นและพื้นที่ใกล้เคียง ที่นี่จึงกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งอดีต กลิ่นหอมของรวงข้าวใหม่คละคลุ้งไปทั่ว เสียงเกวียนที่ลำเลียงข้าวเปลือกมาขายดังสลับกับเสียงรถไฟที่จะขนส่งทองคำแห่งผืนนานี้ มุ่งตรงสู่กรุงเทพมหานคร ฉางข้าวแห่งนี้จึงเป็นมากกว่าอาคารเก็บของ แต่คือหัวใจที่สูบฉีดความมั่งคั่ง และเชื่อมโยงชุมชนเล็ก ๆ แห่งนี้เข้ากับโลกภายนอก ในวันนี้แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมานานนับศตวรรษ แต่จิตวิญญาณของฉางข้าวโบราณยังคงไม่จางหาย ชุมชนบ้านแสลงพันได้เล็งเห็นคุณค่า จึงได้ร่วมใจกันยกระดับสถานที่แห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ และบอกเล่าเรื่องราวผ่านป้ายจารึก เพื่อให้ลูกหลานและนักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ถึงรากเหง้า ขนบธรรมเนียม ภูมิปัญญา และการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีต เป็นอนุสรณ์ที่ย้ำเตือนว่าพื้นดินแห่งนี้รุ่งเรืองมาได้ด้วยการค้าและความร่วมมือของสองวัฒนธรรม
โอ้โอ้โอ้เออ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 